สวัสดีครับ วันนี้โจพาเพื่อนๆมาชม Navara Cab เอส แอล นะครับ ก็คันนี้ที่โจพามาชมก็เป็นสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเดิมๆนะครับ ก่อนอาตกแต่งจัดทรงนะครับ โจพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กแบบนี้นะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ นี่เลย เดิมๆนะครับ ก่อนที่เราจะตกแต่งจัดทรงสไตล์ออฟโรดนะครับ เดิมๆนะครับ ครอบไฟท้ายอะไรก็ยังไม่มีครับ กันชนท้ายยังไม่มีนะครับ นี่ก็จะเป็นเดิมๆที่รถมาจากโรงงานนะครับ โลโก้ยังเป็นสีเงินนะครับ พร้อมตัวหนังสือนาวาร่านะครับ ไฟท้ายยังไม่มีที่ครอบไฟนะครับ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้กระบะ King Cab เอส แอล นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า Central Lock นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ มาพร้อมกับแรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ล้อกระทะ สิบหก นิ้วนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกจากโรงงานยังไม่มีนะครับ กระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำ เดิมๆยังไม่มีตัวหนังสือนาวาร่าสีแดง แล้วก็โลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ นี่เป็นสีขาวนะครับ สีขาวจะมีสองแบบนะครับ สีขาวธรรมดาแล้วก็สีขาวมุก อันนี้จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ มาชมภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ จากโรงงานเดิมๆ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะเป็นจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อ Google Map ได้จากมือถือของเราครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ พร้อมโครเมียมตรงกลางนะครับ กุญแจเป็นรีโมทพร้อมที่เสียบนะครับ แล้วก็กุญแจพับเก็บได้ เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีเทาตัดสีดำ ส่วนเบาะก็จะปรับระดับได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ครับ มาดูพื้นที่ช่องแคปนะครับ ก็กว้างแล้วก็มีแอร์ตอนหลังอยู่แล้วนะครับ นี่เดิมๆยังไม่ได้ใส่เบาะนั่งแคปนะครับ พอตกแต่งเสร็จก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ